ครับก็สวัสดีวันที่ยี่สิบ โอ้วันที่สิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดตุลาคมนะครับมันจะเลยไปวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับสิบแปดตุลาคมนะครับเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ก็ตกตก ตกนะครับตกช่วงช่วงช่วงเช้ามาหาช่วงบ่ายนะครับก็ปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นที่มันอะไรนะ ที่มันแบบ ถอนถอนมานานแล้วนะครับถอนมานานแล้วก็ปลูกไว้นะครับ ฮะเนี่ยตากไว้จนรากเขาแห้งอย่างนี้ครับ เห็นไหม เหี่ยวแห้งแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแห้งเป็นแฟบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปลูกนะครับ ก็เลยลงปลูกนะครับผมแต่ก็ รอลุ้นนะครับ <laughs> ปลูกหน้าฝนด้วยนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอลุ้นกันก่อนนะครับ ก็จะมารีวิวไม้นะครับ หกต้นนะครับ หกต้นนะครับก็มีแต่ต้นไซส์บิ๊กๆนะครับ รากสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะเผื่อมีคนชอบนะครับมาเป็นไม้แฟนซีนะครับบอกไว้ก่อนไม้แฟนซีนะครับไม้แฟนซีเนี่ยต้นหนึ่งก็จะมีหลายสีนะครับ อ่าเหมือนต้นนี้นะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยสีขาวเห็นไหมขาวเนี่ยนะครับ ขาว นะครับขาวเหลืองนะครับแล้วก็ดอกสีชมพูออกเหลืองๆออก อ่าขาวๆนะครับดอกนี้สวยนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ นะเสียบกี่กิ่งนะครับเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากิ่งนะครับโขดสวยต้นสวยนะครับ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับมาต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนี่ก็ดอกสีสวยนะครับดอกสีอ่าสีชมพูออกเหลืองๆออกโอรสนะครับแล้วก็มีดอกสีแดงนะครับนี่สีแดงกิ่งนี้นะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ มีสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับต้นนี้มีสามสี่สีเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่สีนะครับผมเป็นแฟนซีนะครับใครอยากได้ต้นเดียวแล้วก็มีหลายสีนะครับก็จัดไปเลยนะครับหกร้อยส่งฟรีครับผมนี่นะครับ หกร้อยส่งฟรีนะครับ มาต้นที่สามนะครับต้นที่สาม ต้นที่สามนี่ก็จะมีสีเหลืองนะครับสีเหลืองสีม่วงนะครับสีม่วงสีขาวมีไหมเอ่ยนะครับสีเหลืองสีม่วงนะครับสีแดงนะครับเหลืองม่วงแดงต้นนี้มีสามสีนะครับอันนี้ก็สีเหลืองนะครับ เหลืองมีสามสีนะครับโขดก็สวยนะครับ นี่นะครับ นะครับนี่โขดสวยนะครับโอ้โหโขดใหญ่ด้วยนะครับ นะแพ็กกัน เมื่อวานนี้ถอนขึ้นมามีโขดใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับไซส์นี้นะครับ หกร้อยส่งฟรีนะครับมาต้นที่สี่นะครับต้นที่สี่นี่ก็จะมีแดงกำมะหยี่นะครับ นี่แดงกำมะหยี่อย่างนี้นะครับ แดงกำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีเหลืองแล้วก็มีขาวนะครับแล้วก็มีชมพู ชมพูอ่า ออกออกขาวๆชมพูกีบพับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นชมพูกีบพับนี่ก็สวยเลยนะครับต้นนี้นะครับ นะมีสามสีนะครับเหลืองแดงขาวออกชมพูอีกตัวหนึ่งชมพูในลายกีบพับนะ นะครับ หกร้อยบาทนะครับดูโขดเขาก่อนนะครับนี่นะครับนี่ หกร้อยบาทนะครับดูโขดอย่างนี้นะ นะ แบบนี้นะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับก็อย่างนี้นะครับเสียบหลายหลายกิ่งนะครับ อ่ามาต้นที่ห้านะครับต้นที่ห้าแดงกระดุมทรัพย์นะครับ แดงกระดุมทรัพย์นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรี นะครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ ต้นนี้นะครับ นะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่ห้านะครับ นี่นะครับโคตรสวยนะครับแดงอุดมทรัพย์ทุกวันนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วเด้อนะครับ มาต้นที่หกนะครับ ต้นที่หกนี่แฟนซีนะครับนี่ดูรากเขา หกนี่สวยรากสวยนะครับรากสวย นะครับนี่ ดูรากเขาก่อนนะครับเห็นไหม ต้นที่หกนี่รากสวยนะครับ มี มีแต่ว่าเสียบน้อยนะครับเสียบหนึ่งสองสามสี่สี่กิ่งนะครับอันนี้ดอกสีชมพูกีบพับอันนี้ดอกสีขาวดอกสีเหลือง แล้วก็มีสี สีเหลือง สีเหลืองหรือแดงเนี่ยโอ้แดงนะครับสีแดงแดงขาวชมพูนะครับ แดงขาวชมพูมีสามสีนะครับต้นนี้นะครับสามสีทรงสวยนะครับรากสวยนะครับนี่นะครับ อ่าสามร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนกันนะครับผมอ่าสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับก็มีไม้หกต้นนะครับอ่ะท่านไหนจะเอาก็ ก็ทักมานะครับทักมานะครับดูพวก ต้นละหกร้อยก็จะใหญ่กว่าพวกนี้นะครับนะฮะต้นละหกร้อยก็จะใหญ่กว่านะครับ นะครับเดี๋ยวไม้ถาดไม้ถาดเขาว่ากันนะครับไม้ถาดจัดคะสีกันไปนะครับเมาถาดนะครับถาดละหนึ่งพันเดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับ อ่ารอพรุ่งนี้นะครับไม่รู้จะได้จัดหรือเปล่าถ้าฝนไม่ตกก็ได้จัดนะครับนะฮะโอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับอันนี้ก็ไม้ตอนะครับ ไม้ตออันนี้ก็ไม้ปลูกใหม่นะครับนี่ไม้ปลูกใหม่นะครับ ส่วนต้นใหญ่นี่ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลยนะครับนี่ยังฝนตกอยู่ไม่กล้าทำอะไรเลยนะครับนี่ เนี่ยต้นนี้นะครับ เห็นไหม ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็ สีขาวอันนี้ก็สีอะไรไม่รู้ดอก ผมเสียบแฟนซีไว้นะครับ อันนี้ก็ แสงเทียนนะครับแสงเทียน ต้นใหญ่นะครับแสงเทียนต้นใหญ่นะครับคาราเมลนะครับ นะอันนี้ก็เป็น เป็นไม้พวกที่ ปลูกไว้ก็ยังไม่ได้ยังไม่มีดอกยังไม่รากกำลังเดินนะครับ นะก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ บางคนสงสัย <laughs> ไอ้ทำแบบนี้ไว้ทำไว้ทำไมฮะกันผมลองทำดูนะกันแมลงนะครับ กันไอ้เพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟมันลงกินดอกนะครับมันแดงกระดุมซ้ำผมเนี่ยนะนะฮะ ไอ้ผมห่อไว้อย่างเงี้ยเออไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่ารอจน รอจนให้ให้ให้ดอกมันบานก่อนนะครับแล้วผมจะออกนะครับเนาะเดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับอืมคุมไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฝนมันตกมันฉีดไม่ได้นะครับนะฮะถ้าฝนตกแล้วฉีดไม่ได้โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ